เพคนก็บอกว่าเด็กๆนั้นพากันไปอยู่โฮมห้วยโฮมหูอย่างนั้นเนาะบอนไปจิไปซอกค่ะจุยุป้ากับโบเมนที่อันกับหาางกับหาเฮากับโบเมนจ้ะเขายักยู่เตะเข่าเสะแว่าเขายักยู่เตะเขาเจ้าหันเขาโอยักอันยังโอยักไปหาหมู่เพื่อน่ะ สบ,บายดีสบ,บายดีขอแม่ที่น้องเอ็ซีมทุกทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอ่าคลิปนี้ก็าสาวนกมาทุกคนในบึงงานพี่น้องพาตรงเรื่องขิบคุณทุกคนเอยอ่าตัวจากลิปที่แล้วเนาะคือเป็นกำลังมุง่งตอนนี้เพื่อนก็มุ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยทุกคนเอยดังนั้นเพื่อน็กกำลังสานฝ่ากำลังจะเอาฝ่างานขึ้นบ่ เะด้งเพื่อนเอาอันนั้นึ้นกันทุกคนเอ้ยมือเศร้านี่เศร้านกก็ลดื่มบล็อกลืมแจงทุกคนเนาะ,ะบาบุนำพาเมทามีเพื่อนไปกวดทุกคนขามีเมทามีเพื่อนไปกวดไปของหมอ ลกสมุกก็ออกมาออกมามือวันนี้เนาะแต่ว่าสนุกบไ่ได้ทายค่ะบ่ได้อยกเห็นอ่าคลิปเสาลูกสมุกกับแม่ทวิตเพิ่นออกมาก็เขาเบิ่งทางช่อง BN สาวลาวเนาะทุกคนเนาะอืมเอาขึ้นยาเติบเลยเนาะ Điểm nhận mình bát mưu và đường. Ủa, ừ, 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 ừ. Phân ơi tì xin án, ăn tì xì an sai được à nga cái cứ nấy động con ừ. cầm nằng tì phả sai ui phun cái này thằng này cả sai về lên đó Nhắc tôi đi, vừa đây sai như thế ดเดี๋ยวสนุกจะพาทุกคนขึคนค้นไปเบิังอยูเทิงเนาะจังได้วะขันได้เิ่นเหิบบอ,อขอันแล้วเถอะเนาะหลันนงนี้แหละทุกคนเอ้ยเป็นเฮือนของสาวลีเนาะเพิ่นสาวลีเพิ่นว่าเพิ่นมักหลังนี้เพิ่นงามแล้วหลังนี้่ะเป๋นยังบคยได้ลบเธองามเลยทุกคนเอ้ย Dù web này mình cái yên đi là bà nó. nó lặng lắm. งามได้ทุกคนนี่แปนเพิ่นก็กบฮงามคือกับเฮือนอันแบบแต่ก่อนเขาเจ้ามักอันแบบเอ่อเฮือนส่อื้นเป็นเฮือนใหม่นะทุกคนเพิ่นมักเฮ็ดเ,าเ,เานเเานเเนนะมักอันเฮ็ดเฮือนใหม่เฮือนสองื้นนะเฮ็ดอันพื้นลุ่มแล้วก็ไปเฮ็ดพื้นงเฮนี้ตั้งแต่ว่าเฮาอันมุ่งห้าซือ แบบคือว่าน่ะแต่ก่อนเขาจ้าก็มุ่งงามอันนั้นไปมุ่งอันเนี่ยก็แปนเก็ดจกนอยเนก็อันอีไดมาตอกอันนั้นซะนี้าเ็ไเพิ่นเอิ้นไบ่งามเพิ่นก็กบมอยู่บุญมีก็นอนหลับแล้วทุกคนเอ้ย สนุกท้มือเนี่ก็บ่ได้บอกข้าวแจ้งข้าวว่าแม่เท้ามีเพื่นไปกวัดเนาะสนุกลืมได้ต้องขอโทษขออภัยกับทุกๆคนเนาะส่วนเด็กๆนั้นก็ยังบ่แม่นบ่บ่ได้ไปอยูออไไย่นําเบ้าคูณเอ่อบ้านู่นกับน้องมุกทุกคน แบบเบาเบานุ่นกับอันน้องมุกเพิ่นไปเตะสองน้องอายเพิน่นน้องมุกเพิ่นก็ออกมาเมื่อวานนี้ก็ห้ามข้าวห้ามข้าวอย่างแล้วแต่ว่าเด็กน้อยทั้งส้มก็บ่ได้ยูนำพุดเนาะแต่ก็สาวนกกับบาบุญน,นำก็ได้โทรทามหม้อเอพิ่นเนะาะเพิน่น ดูเฮ้เพิ่นเบิ้งเฮ้แหละก็หมอทางหมอเพิ่นก็บอกว่าอ่าเด็กๆนั้นพากันไปอยู่โฮมห้วยโฮมหู้อีกย่างนั่นเนาะบนวันวันจีไปซอกค่ะจุยูป้ากับโบเมนจีอันกับหา่างกับหาเฮากับโบเพนเถอะเขาอยากยู่แต่เข้าเสียนว่าเขายักยู่แต่ เขาเจ้าฮั้นเขาบอยักอันยังบอยักไปหาหมูเพื่อนะหากินป้ายแต่เขาฮั้นอันยังมีชีวิตอยู่สัตว์ลงอกลงใจไปเดนเนาะหัวข่าวหัวข่าวแล้วเพิ่นอนยิ่งเพิ่นก็บอกว่าผู้ที่นำไปนั่นก็นำไปบุ่งหึงนำไปบุ่งหดแล้วก็กลับก้นคือจังบาบุญนำสีเนาะนำไปบาบุญนำนำไปเสร็จอ่ะ ยังโบทันฮอตเข้าเฮือกนะะกันกลับเรากลับก้อนสินะไปโบทันฮอตเรากลับขึ้น่าเขาาโบยุ่นะ่นจะบบไปสิ้วก็กลับคือซารีไปซารีก็น,นําไปอันบางเฮาฮึกคข้องเขาไปยุ่แต่ว่าเขาไปบอ,อันฮอดโบเึือจุดที่เขายุ่แล้วเขากลับมาก้อนนะนะมันเป็นอย่างสันนะทุกคนเนาะแต่ที่แน่ๆมอิ่นก็บอกว่ายัางมีชีวิตอยู่เดี๋ยว เบ่งแล้วเวียกแล้วงานนี้ตึมบาบุญนําก็จะได้นําเข้าไปอีกตึ้มทุกคนบาบุญนําก็จะตามแกะหอยเขาจะาไปหุและบ่แม่นเฮามีก็ถ้าเบิ่งว่าเราจะเป็นอยางแทเนาะบาบุญนําก็พาไปกวดอยู่คนแหละยังบ่ทันมาเฮไปแต่ยังบ่ทันมาเฮเลยจนแรงแล้ว อีเล็กซาลี่ว่ามักหลังนี้เด้ซาลี่เพิ่นว่ามักหลังนี้เอาซั่นอยู่ไปอยู่มาลเพิ่นว่าโอ้ลังนี้คือบ่งามน่คือน้อยกว่าลังนั้นซั่นน่ะจังน้อยเพิ่นก็จะได้เฮ็ดอันเอาไม้ไปเฮ็ดอันอีหยังก็เฮ็ดลูกติงเฮ็ดอีหยังก็ใส่งเรียบ้างหั่นเนาะเพราะว่าเฮ็ดหาเฮ็ดนันไป บักงามงาทุกคนเอ้ยเบาคุณเพื่อนกะเห็นเพื่อนมุ่งเพื่อนเห็ดอันกอดเสนาออกมาแบบนี้แล้วเพื่นกะว่ามักแล้วได้มักแล้วว่าันาุก็ได้บรรยากาศยามแงทุกคนเอ้ย À, Để xa nút qua cho đây Hãy đừng quên lùm về con thưa quân Ê Rồi chắc xong đẹp lắm Thưa quân ơi hẹn học cả đây ừ. านเพิ yeah. ่นก็กําลังไม้บ่นที่จะตัดเนาะจะได้ตัดอ่าฝ้าเฮาแทกฝ้าเฮาซื้อหั่นทางนีบ่อสสีนาซเรียบแล้วแล้วหลนั้นเก็จะມุງตล่เน ไหนซางไล่แบบทุกคนเอ้ยเฮ็ดคนลําแบบไปเฮ็ดอันกรงล่างนี่เฮาก็ปูพื้นปูพื้นเฮ็ดอันบ่อนเข้าลิ้นให้เข้านอนเนาะนี่ยังสิดีวิทหม่วนอยู่ งามนี่เป็นนันบ่คุณเห็นว่าเงาินบังามเราเงินเบิ่งเร้เมันบังามบัดคันเห็ดเขาเห็ดแล้วแล้วไงงามแล้วมักแล้วไปเอามาแล้วเพิ่นจะอยู่หลังอันที่เขาเจ้ากําลังเอาฝ้าขึ้นนั่นแหละเพื่นจะอยู่หันว่าสันบ่าวคุณกันเลยตอนนี้บ่คุณเพิ่นก็ออกไป็ดซอกห้าลูกห้าล้านอยู่แหละแต่ละคนเขาก็เป็นห่วงคนเอ่ย เขาก็เป็นห่วงโยเบาคุณมันว่ะหลังจากที่เฮาได้์ทรห้าเบิ้งหมอดูเพืเเอ่อนเพื่อนก็เพิ่นได้ดูได้เบื้งฮะเขาก็เล่าสู่แต่ละคนฟังเนาะเล่า,าสู่เมมิดเล่าสู่เบาคุณฟัง บาคุณความเป็นห่วงเป็นใหญ่ของเบาคุณแหละเพิ่นก็คั่นซั่นน้องก็สิไปซอกเบิ่งซั่นาคเขาไปซอกเบิ่งอันน้องสิรอตามห้วยตามห้องที่เขาเจ้าเคยไปเนาะเพราะว่าลูกหลานเราจะจื้อห่างเลียบน้ําแคมห้วยแคมห้องนําอันหมหูหมาไปบาคก็จะนําไปทางนั้นบาคจะซอกไปเพิ่นว่าน้องจะซอกไปไปกลๆไปโลเบิ่ง ไปอันเลเวิ้์นแลวเฮือหินเข้าบาคูณก็เป็นหว่วง,งเลยอนะ๋อจังใจเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ชานกก็จะได้ขออนุญ,ญาตจบคลิปกัน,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 กนเพียงแค่นี้ค่ะคุณเอ๋แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะแต่พอคลิปนี้ชานกขอกล่าวคำว่าสบายดี